When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence I'll be.
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็คลิปนี้เมื่อขอมารีวิวอีเวนต์ลูกเต๋าครับไม่ใช่มารีวิวอีเวนต์ครับ มาขอรีวิวลูกเต๋าครับเป็นลูกเต๋าใหม่ลูกเต๋าไก่นั่นเองครับมาดูความแม่นยำกันครับว่าจะทอยแม่นหรือเปล่าครับ ลองทอยสิบออกไปครับ
Double สิบ
ก็ทอยสิบออกมาก็ได้สิบตามที่ว่าเลยครับก็ถือว่าแม่นยำอยู่ครับเดี๋ยวจะลองสิบเอ็ดอีกครั้งโดยไม่ต้องกดคุกกี้ครับ ได้สิบครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับได้สิบก็ยังดีครับ จะลองไม่ทอยด้วยคู่ขี้ดูครับก็แม่นยำอยู่ครับผมสี่ แล้วก็ตัวบินเบิ้ลบินไม่ออกเลยครับไปตกเมืองก่อร้างเลย
เครื่องปั๊มน้ำทำงาน
ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยครับเป็นเสียงหมาหอนนั่นเองครับก็ผม อัดเกมเป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งครับตอนนี้ครับตอนคืนนั่นเองครับ ก็ซื้อด้วยสามเมืองครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
จีข้างล่างออกครับเป็นแอปเปิลครับสร้างแลนด์มาร์คทันทีครับสุดยอดหนึ่งร้อยยี่สิบหก เอ็ม ครับสำหรับราคา เวลาใครมาตกที่นี่ค่าผ่านทางนั่นเองครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เดี๋ยวผมจะลองทอยเจ็ดให้ดูนะครับว่าจะได้ดีหรือเปล่าครับก็สำหรับคู่ขี้เพิ่มมาอีกสามครับสำหรับ ลูกเต๋าใหม่ครับ ก็ทอยแม่นยำดีครับเจ็ดออกเจ็ดเลยครับ ก็ซื้อเกาะไปเลยครับ
Double แปด
ก็เดี๋ยวผมจะลองทอยห้านะครับโดยการกดคุกกี้ครับ ทอยห้าออกเก้าครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยลองใหม่ครับ
สิบ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ก็จะลองทอยเจ็ดครับโดยการกดคู่ขี้ครับก็คู่ขี้เยอะมากเลยครับสำหรับลูกเต๋าใหม่ครับ
เจ็ด
แม่นยำมากครับผมทอยเจ็ดออกเจ็ดครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูทอยไปเรื่อยๆครับว่าจะ แม่นยำหรือเปล่าครับ ก็สำหรับผมว่าแม่นยำครับ ก็ก่อนที่ซื้อ ที่ซื้อลูกเต๋านี้ครับลูกเต๋าเก่าทอยมั่วมากเลยครับสงสัยลูกเต๋ามาอันนี้เลยครับ นี่ครับทอยสิบสองออกสิบสองครับสุดยอดมากเลย
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
ก็ผมขอมาลงตรงนี้ครับ เพื่อจะได้ทอยสี่ครับแล้วก็จบคูณห้านั่นเองครับ
ตาฉันแล้ว
มาดูนะครับว่าลูกเต๋าจะออกดีหรือเปล่าครับ ยอดเยี่ยมครับผม
สี่
ได้คูณห้าชนะใสๆเลยครับสำหรับลูกเต๋านี้ก็โอเคเลยครับ ชนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับก็สำหรับคลิปนี้มารีวิวลูกเต๋าสั้นๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับลูกเต๋าใหม่ครับทอยแม่นยำดีครับ ก็ถ้าชอบคลิปเร็วนี้ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และปุ่ม Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับผม